ครูเล็กจะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารเช้า ห้า นาทีค่ะ มีชีสเยิ้มๆ ถูกใจพวกเราแน่ๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เชื่อว่าตอนนี้พวกเราหลายคนก็ยังอยู่ที่บ้านกันอยู่เนาะ ทั้งกักตัวทั้ง work from home นะคะ ครูเล็กก็เลยมาชวนทำอาหารง่ายๆตอนเช้าค่ะ รับรองว่าถูกใจหลายๆคนในครอบครัวแน่ๆเลยค่ะ นั่นก็คือโทสต์นะคะ ครูเล็กมีขนมปังสามแผ่นค่ะ ตัดครึ่งไว้ก่อนเลย แล้วก็เอาเบคอนค่ะ มาทอด อันนี้ครูเล็กไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ เพียงแต่เราทอดสองรอบ นี่รอบที่สองแล้วค่ะ ทอดตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ ต้องการเหลืองแค่ไหนกรอบแค่ไหนก็ได้เลยค่ะ ของคุณเล็กก็จะประมาณเท่านี้นะคะ เราจะตักเขาพักไว้ก่อนค่ะ ซับน้ำมันได้เลยเนาะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการน้ำมันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมไข่กันค่ะ เพื่อนๆจะใช้ไข่สองฟองก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีไข่ฟองเดียวก็จะบางไปนิดนึง อันนี้คุณเล็กปรุงรสด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ใช้ตะเกียบนะคะ เราจะไม่ตีให้เขาขึ้นฟูเนาะ เราก็จะใช้แบบตะเกียบคนๆๆๆให้เขาเข้ากันเลยค่ะ ได้อย่างนี้เลยนะคะ เราก็จะไปเตรียมกระทะค่ะ กระทะเมื่อกี้นี้เลย ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ ให้เนยเขาละลายนะคะ เนยละลายกระทะก็ร้อนแล้วค่ะ เราก็จะใส่ไข่ของเราลงไปเลย พอใส่ไข่ลงไปนะคะ เราก็รอให้เขาอยู่ตัวนิดนึง จากนั้นเราก็เอาขนมปังของเราค่ะใส่ลงไปกลับด้านด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาติดไข่ทั้งสองด้านเลยค่ะ ด้านที่สองนะคะ เราจะวางห่างกันนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ยกกระทะค่ะ คนๆวนๆไปนะคะ ให้ไข่เขาสุกทั่วถึงกันค่ะ จริงๆไข่ประมาณฟองครึ่งกำลังดีนะคะ สำหรับขนมปังหนึ่งแผ่น หรือเพื่อนๆจะใช้กระทะใหญ่กว่านี้ก็ดีค่ะ อันนี้เป็นอาหารเมนูเมนูอาหารเช้าที่แบบง่ายมาก แล้วก็ใช้เวลาน้อยมากเลยนะคะ ทุกคนก็มีขนมปังอยู่บ้านแล้วแหละ คุณเล็กคิดอย่างนั้นนะคะ ไข่ก็ต้องมีอยู่ละ ส่วนเนื้อสัตว์หรือว่าของอย่างอื่นนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละบ้านจะมีเลยค่ะ อันนี้เรารอจนไข่เริ่ม สุกแล้วนะคะ ด้าน ด้านล่างเริ่มสุกแล้ว เราก็จะกลับด้านค่ะ กลับด้านไข่ และขนมปังให้เอาขนมปังลงไปเจอกับความร้อนนะคะ สีเขาจะได้สวยๆค่ะ กำลังดีเลยค่ะ พอกลับด้านเสร็จนะคะ เราก็จะค่อยๆจัดจัดระดับเขาอะนะคะ จัดความสวยงาม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มใส่เบคอนลงไปค่ะ เบคอนที่เราทอดเมื่อกี้นี้เนาะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย อันนี้ไม่มีใครว่าเลย ใส่ผักลงไปก็ได้ค่ะ ผักสลัดในบ้านเราใส่ได้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งคุณเล็กก็จะใส่ชีสค่ะ คุณเล็กใส่ชีสแค่หนึ่งแผ่นนะคะ แบ่งเป็นสองชิ้น วางลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพับด้านข้างค่ะ พับด้านข้างเข้ามานะคะ พับด้านข้างเสร็จเราก็จะพับทบลงไปอีกรอบหนึ่งค่ะ จริงๆเพื่อนๆทานแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าคุณเล็กก็จะขอกลับอีกทีนึงค่ะ กลับอีกด้านหนึ่งเพื่อที่ให้เขามีสีสวยเหมือนๆกันทั้งสองด้านค่ะ สวยงามมากเลย หอมมากเลยด้วยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นมาจัดจานได้เลยค่ะ จัดเสิร์ฟคู่กับผักสลัด หรืออาหารอะไรที่เพื่อนๆมีอยู่ตามชอบเลยนะคะ แต่วันนี้คุณเล็กจะไม่จัดจานนะคะ จะไม่จัดผัก เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นเนื้อของโทสต์เราค่ะ ชัดๆเลย น่าทานมาก กลิ่นก็ยั่วยวนเหลือเกินค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เพื่อนๆสามารถทำได้เองที่บ้านเลยทุกคนเลยนะคะ คุณเล็กเชื่ออย่างนั้นนะคะ มาดูข้างในกันค่ะ ดูนะคะ ชีสเราก็จะเยิ้ม น่าทานและอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แล้วมาอวดคุณเล็กบ้างเนาะ จากนี้นะคะ คุณเล็กจะสลับเอาอาหารเช้า ห้า นาทีมาฝากเพื่อนๆนะคะ อาจจะไม่ใช่อาหารเช้าแต่เป็นอาหารว่างที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วทำแล้วมาให้เพื่อนๆดูแล้วก็มาคุยกันนะคะ ว่าได้ผลยังไงเนาะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ